ใช้งานแอป Facebook มายาวนาน แต่ลืมรหัสผ่านแอป Facebook ไปแล้วนะคะ วิธีการนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเข้าดูรหัสผ่านแอปต่างๆ และแอป Facebook นะคะ มีวิธีการเข้าดูยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Google ค่ะ จากนั้นแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมบนนะคะ ไปที่จัดการบัญชี Google ค่ะ แตะไปที่หัวข้อความปลอดภัยและการลงชื่อเข้าใช้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อเครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสผ่านต่างๆ ที่ระบบ Google บันทึกไว้ให้อัตโนมัตินะคะ ก่อนที่ระบบจะบันทึกไว้ให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ ต้องมีการตั้งค่าด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีแอปใดๆ ไม่มีรหัสผ่านแอปใดๆ ตรงนี้เลยนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่การตั้งค่ามุมล่างค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ หัวข้อเสนอให้บันทึกรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำการเปิดไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการอยากจะทราบรหัสผ่านแอปไหนนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้เราทำการใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอมือถือเครื่องนี้ลงไปนะคะสำหรับใครตั้งสแกนลายนิ้วมือไว้ก็ให้ทำการสแกนลายนิ้วมือแบบนี้ได้เลยนะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ เรามีบัญชี Facebook กี่บัญชี ระบบก็จะบันทึกไว้ให้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะทราบรหัสผ่านแอปไหนนะคะ ก็ให้เราแตะไปที่รูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะทำเพียงแค่นี้เราก็จะเห็นรหัสผ่านแอป Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการนี้เข้าดูง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ